ตอนนี้สถานการณ์ของเขมรผมเรียนว่าลำบากครับลำบากไม่ใช่ลำบากธรรมดาลำบากมาก นะครับถึงขั้นยอมเอาทองซึ่งเป็นเงินทุนสำรองของประเทศเนี่ย จะเอาไปฝากไว้ที่ จีน แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไว้ก่อนตั้งแต่ต้นแล้ว จึงเสด็จพระราชดำเนินไป นะครับอนุทินก็ไปในนามของ นายกรัฐมนตรีนะครับพิเศษนะครับที่ร่วม ตามเสด็จไปในครั้งนี้ด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ก็คงจะมีประเด็นร้อนๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เหตุการณ์ชัตดาวน์ในสหรัฐอเมริกาที่ตอนนี้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับและประเด็นสำคัญคือความขัดแย้งระหว่างไทย กับทางฝั่งของเขมรที่กำลังบานปลายและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จพระดำเนินไปยังประเทศจีนด้วย
สื่อนอกรายงานปักกิ่งปูพรมแดงรับในหลวงรอสิบและพระราชินีสมพระเกียรติ ส่งคนใกล้ตัวสีหวังอี้ถวายการต้อนรับหลังเครื่องบินพระที่นั่งเดินทางถึงจีนในบ่ายวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายน เอเจนซี่และมาดรินานออนไลน์รายงานว่าปักกิ่งปูพรมแดงถวายการต้อนรับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและพระราชินีสุธิดาอย่างสมพระเกียรติหลังเครื่องบินพระที่นั่งเดินทางถึงจีนในบ่ายวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายน กระชับความสัมพันธ์ของสองชาติก่อนผู้นำจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเข้าเฝ้าในวันพรุ่งนี้ หนังสือพิมพ์ South China Morning Post ของฮ่องกงรายงานวันนี้ที่ สิบสอง กันยายนว่าเครื่องบินพระที่นั่งร่อนลงจอดที่จีนในบ่ายวันพฤหัสบดีเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งประวัติศาสตร์ในรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีน รัฐบาลปักกิ่งส่งคนใกล้ตัวประธานาธิบดีสีจิ้นผิงรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้ถวายการต้อนรับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทร์เทพยวรังกูลรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชระสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีถึงบันไดเครื่องบินพระที่นั่ง เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนตามการกราบบังคมเยือนจีนโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอ้างอิงจากแถลงการจากกระทรวงต่างประเทศจีนส่งผลทำให้จีนกลายเป็นชาติสำคัญประเทศแรกที่พระองค์เสด็จเยือนนับตั้งแต่ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันสิบหก หนังสือพิมพ์ฮ่องกงรายงานว่าตามหมายกำหนดการในวันศุกร์ที่ สิบสี่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและภริยา เผิงหลี่หยวน จะเข้าเฝ้าทั้งสองพระองค์ที่มหาศาลาประชาคม และหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีจีน หลี่เฉียง จะเข้าเฝ้าเช่นกัน ซึ่งภายในค่ำวันนั้นรัฐบาลปักกิ่งจะจัดถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำงานกาล่าดินเนอร์ระดับรัฐพิธี
เอาแล้ว สมรังสีแฉตระกูลฮุน ยกทองคำสำรองกัมพูชาหนีถูกคว่ำบาตรอายัดกรณีเอี่ยวฉนจือ และปรินซ์กรุ๊ป เหตุการณ์ต่างๆ เมื่อเร็วๆนี้ที่เกี่ยวข้องกับทองคำสำรองของกัมพูชา และสหรัฐ ฟ้องร้องปรินซ์กรุ๊ปและเฉินจือตัวประธาน รวมถึงข่าวลือที่หลุดออกมาจากพนมเปญเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะโยกย้ายทองคำของประเทศ บ่งชี้ถึงความเสี่ยงร้ายแรงที่ทองคำแห่งชาติกัมพูชา อาจถูกโยกย้ายไปไกลเกินกว่าอำนาจทางกฎหมายจะเอื้อมถึง เพื่อปกป้องมันจากมาตรการคว่ำบาตรอายัด และสืบสวนติดตาม ตามคำกล่าวอ้างของสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา ในการตั้งข้อสังเกตที่เขียนบน Facebook ส่วนตัวนามสมรังสี ชี้ว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ใช่ประเด็นทางเทคนิคในด้านบริหารจัดการทองคำสำรองของประเทศอีกต่อไปแล้ว เพราะมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายอย่าง ทั้งการถ่ายโอนทองคำที่ไร้ความโปร่งใส การเปิดโปงอาชญากรรม และการเคลื่อนไหวแบบเผด็จการ ซึ่งเสี่ยงเป็นภัยคุกคามต่อความซื่อตรงของระบบการเงินระหว่างประเทศ และต่อความมั่นคงแห่งชาติของกัมพูชา
จีนเดือด เรียกตัวญี่ปุ่นชี้แจงด่วน หลังนายกหญิงญี่ปุ่น ลั่นพร้อมส่งทหารช่วยไต้หวันหากถูกโจมตี ความตึงเครียดในเอเชียตะวันออกปะทุอีกระลอก หลังรัฐบาลจีนประกาศเรียกตัวเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำจีนเข้าชี้แจงด่วนวานนี้ หลังซานาเอะทาไคจิ นายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่ของญี่ปุ่น แสดงความคิดเห็นต่อรัฐสภาว่า ญี่ปุ่นอาจส่งทหารสนับสนุนไต้หวัน หากเกิดการโจมตีจากต่างชาติ ซึ่งปักกิ่งมองว่าเป็นคำพูดที่ผิดพลาดร้ายแรง
ด่วน มาเลเซียแก้ข่าวแล้ว ยืนยันทุ่นระเบิดที่พบเป็นทุ่นระเบิดใหม่ สำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซีย ชี้แจงความผิดพลาดในการแปลภาษา เกี่ยวกับคำแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซีย เกี่ยวกับทุ่นระเบิดของกัมพูชาก่อนหน้านี้ โดยยืนยันว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวเป็นทุ่นระเบิดใหม่จริง สำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียออกมาขอโทษต่อความผิดพลาด และแก้ไขเนื้อข่าวหลังจากมีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่า ดาโตะเสรีโมฮัมหมัดฮัสซัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของมาเลเซีย กล่าวว่า ทีมผู้สังเกตการณ์อาเซียนในประเทศไทยและกัมพูชารายงานว่า ทุ่นระเบิดเหล่านั้นไม่ใช่ทุ่นระเบิดที่วางใหม่ ผมเพิ่งวางสายจากรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย ความหวังของผมคือ ขอให้ทั้งสองฝ่ายสงบลง และสานต่อการเจรจาสันติภาพต่อไป โดยทางสำนักข่าวชี้แจงว่า เรื่องราวต้นฉบับมีข้อผิดพลาดในการแปลข้อความอ้างอิงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ กล่าวเป็นภาษามาลายู ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความหมายที่ตั้งใจไว้ในคำแถลงของเขา โดยไม่ได้ตั้งใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในย่อหน้าที่ แปด
เรื่องนี้จบ ชัตดาวน์อเมริกาครั้งประวัติศาสตร์ยุติทรัมป์เซ็นผ่านกฎหมายงบประมาณชั่วคราว ทรัมป์เซ็นรับรองร่างกฎหมายงบประมาณฉบับฉุกเฉินชั่วคราวเมื่อคืนวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน เป็นการยุติการชัตดาวน์หรือการปิดหน่วยงานต่างๆของรัฐบาลกลางสหรัฐ สืบเนื่องจากไม่มีงบประมาณใช้จ่าย ที่ยืดเยื้อมายาวนานถึง สี่สิบสาม วัน กลายเป็นการสร้างสถิติใหม่ในหน้าประวัติศาสตร์อเมริกัน โดยระหว่างช่วงเวลาดังกล่าวพบพนักงานลูกจ้างรัฐบาลกลางนับแสนไม่ได้รับเงินเดือนหนึ่งหันนับไมล์ตกค้างอยู่ตามสนามบิน และประชาชนคนยากจนต่อคิวยาวเหยียดตามสถานที่แจกอาหารหลายแห่ง การชัตดาวน์คราวนี้ทำให้ริพับลิกันและเดโมแครตสองพรรคการเมืองใหญ่ของอเมริกาแตกแยกกันหนักขึ้นอีก ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถือโอกาสเดินหน้ากระทำสิ่งต่างๆตามใจตนเอง ฝ่ายเดียวชนิดที่ไม่เคยมีแบบอย่างมาก่อน โดยรวมถึงการยกเลิกโครงการต่างๆ และการพยายามปลดพนักงานลูกจ้างรัฐบาลกลางบางส่วน เพื่อกดดันให้เดโมแครตยอมประนีประนอมผ่อนปรนข้อเรียกร้องของฝ่ายตน
เรื่องของการชัตดาวน์ นะครับตอนนี้สภาคองเกรสก็ให้โอกาสทรัมป์ถึงเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับที่จะดำเนินการบริหารต่อไป โดยมีเงินเดือนนะครับมาให้กับพนักงานเป็นการชั่วคราวโดยมีรายงานว่าสภาคองเกรสนะครับได้ผ่าน สภาเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เฟดจะผ่านก็มีรายงานว่าจะพิมพ์แบงค์เพิ่มเติมขึ้นมา โดยไม่มีทองมาค้ำประกัน นะครับทำให้ คนส่วนใหญ่แห่ไปซื้อทองเพราะเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อยกว่านะครับก็แห่ไปซื้อทองกันโดยส่วนใหญ่ นะครับในสหรัฐอเมริกาทองขึ้นนะ ในขณะที่ ข้าราชการกว่าหนึ่งล้านคนก็สามารถที่จะ ได้เขาเรียกว่าเงินเดือน นะครับเป็นการชั่วคราวจนกระทั่งถึงเดือน มกราคมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการพิมพ์พันธบัตรเพิ่มขึ้นมา อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาก็จะพุ่งสูงขึ้นในขณะเรื่องของภาษีของทรัมป์ ก็ยังคงเป็นปัญหาฮะเพราะรอศาล จะทำการวินิจฉัย ว่าการประกาศภาษีของทรัมป์นั้นผิดกฎหมายหรือไม่ถ้าผิดกฎหมายจะส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาเสียค่าปรับจำนวนมหาศาลทรัมป์ก็ขู่ว่าจะส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกานั้นเข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าล้มละลายเพราะไม่มีเงินมาจ่ายภาษีนั่นเอง
เวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดหก เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสฉลองครบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และกราบบังคมทูลเบิก นายหงเหลย ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอธิบดีกรมพิธีการทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน กราบบังคมทูลเชิญเสด็จลงจากเครื่องบินพระที่นั่ง โดยมีนายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีน เทียบเท่ารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เด็กชายชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเด็กหญิงชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวผู้รับเสด็จและคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายจีนประกอบด้วย นายซุนเหวยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายจางเจี้ยนเหวย เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและภริยา สำหรับคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายไทยได้แก่ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ นายธานีทองภักดี รองราชเลขานุการในพระองค์ พันโทสมชายกาญจนมณี รองเลขาธิการพระราชวัง พลเรือเอกวีรศักดิ์อ๊อกกังวาน ราชองครักษ์ประจำพระองค์ และพลอากาศเอกเชษฐาเหมือนแก้ว ราชองครักษ์ประจำพระองค์แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวทหารกองเกียรติยศ นางพนิดาเขียวอุไร ภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และนางสาวนลินทิพย์หอมวิเศษวงศา อัครราชทูตฝ่ายพาณิชย์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายมาลัยข้อพระกร ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งไปยังโรงแรมที่ประทับ ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ หรือ State Visit ครั้งที่สองในรัชสมัย หลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
เรื่องของประเทศไทย ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการปะทะกันระหว่างไทยเขมรอีกรอบหนึ่งในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมา ในส่วนของเขมรทำไง เขมรฮุนมาเน็ตก็ไป ฟ้อง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ไปฟ้องศาลโลก นะครับ เพื่อที่จะคืนพื้นที่ทั้งหมด นะครับ ในขณะที่เขมรก็กล่าวหาว่าไทยอ่ะเป็นคนยกเลิกสัญญาก่อน แล้วก็อ้างว่ามีคนเขมรตายไปหนึ่งคน ได้รับบาดเจ็บถึงสามราย และไทยก็จับโป๊ะได้ว่าสิ่งที่เขมรพูดทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก มีการจัดฉากขึ้นมาและไทยไม่ได้ปะทะก่อน นะครับ ทหารไทยขาขาดรายที่เจ็ด ประชาชนโดยส่วนใหญ่ของประเทศไทยไม่พอใจครับ ต้องการให้เกิดสงครามระหว่างไทยกับเขมร นะครับ แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้สิ่งที่เราเห็นก็คืออนุทินไปร้องไห้ นะครับกับทหาร ซึ่งมันคงไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาอะไรได้ ในขณะที่เขมรก็กล่าวหา บอกว่าเป็นน้ำตาจระเข้ อนุทินก็ฉุน บอกให้แม่ทัพทหารจัดการเลย ผมเรียนหุ้นส่วนแก้ไม่ได้หรอก นักยืนยันว่าอนุทินแก้ไม่ได้ นะครับ เพราะอนุทินเนี่ยผมย้ำอีกครั้งนะ เขาเป็นนักธุรกิจ เขาไม่ได้เป็นนักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง เขาไม่เข้าใจเรื่องของมหภาค เขาเป็นผู้รับเหมา นะครับ อาชีพของเขาเลยบริษัทตั้งแต่พ่อเข้ามาเป็นผู้รับเหมา นะครับ พื้นฐานมาจากผู้รับเหมาเลย นะครับ พอเข้ามาเสร็จไม่รู้จะบริหารยังไงก็โยนให้ทหารดำเนินการ แต่การดำเนินการเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงในหลักภูมิรัฐศาสตร์ มันต้องเป็นการดำเนินการเชิงมหภาค นะครับ ที่รัฐบาลจะต้องเป็นคนคิดวางแผนวางกลยุทธ์โน่นนี่นั่น แล้วให้ทหารเป็นภาคปฏิบัติการ ปฏิบัติการทางทหารเป็นปฏิบัติการทางยุทธวิธี ไม่ใช่เป็นงานยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ ยุทธการจะมีกลยุทธ์การวางเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น พอวางหลักผิด สิ่งที่เห็นก็อย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกไงดีก็ปะทะอีก อนุทินแก้ไม่ได้หรอก แล้วก็ฟ้องศาลโลก ก็เป็นอย่างที่ผมว่านี่ผมเรียนไว้มาเอิญบังเอิญอาจจะฟลุกนะ และผมก็เรียนย้ำอีกนะ อนุทินจะแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ ตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจ นะฮะ ฝากความหวังไว้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ที่เสด็จพระราชดำเนินไปยังประเทศจีน ก่อนเสด็จพระดำเนินไปยังประเทศจีน ปรากฏว่าผู้ต้องหารายสำคัญนะ ที่เป็นหัวหน้าขบวนการใหญ่ นะครับ ในพม่าชเวด็อกโกเนี่ยนะฮะ ศาลได้มีคำพิพากษาส่งตัวผู้ต้องหานะครับ ไป ยัง ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะมีการเสด็จพระดำเนิน นะครับนั่นหมายความว่าคราวนี้ไทยสร้างความสัมพันธ์กับ จีนอย่างมั่นคง นะครับเขมรพยายามที่จะเอาทองคำ นะครับไปฝากไว้ที่จีนหวังให้จีนช่วย ตอนนี้สถานการณ์ของเขมรผมเรียนว่าลำบากครับลำบากไม่ใช่ลำบากธรรมดาลำบากมาก นะครับถึงขั้นยอมเอาทองซึ่งเป็นเงินทุนสำรองของประเทศเนี่ย จะเอาไปฝากไว้ที่ จีน แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไว้ก่อนตั้งแต่ต้นละ จึงเสด็จพระราชดำเนินไป นะครับอนุทินก็ไปในนามของ นายกรัฐมนตรีนะครับพิเศษนะครับที่ร่วม ตามเสด็จไปในครั้งนี้ด้วย จับตามองให้ดีฮะเรื่องไทยเขมรมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนแต่ผมเรียนย้ำว่าไม่สามารถจบได้ ในยุคของอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ